น้ำมันสูงขึ้นสูงขึ้นนะสูงขึ้นเยอะด้วย
ข้ามทางไหนอะเหรอ
ใช่
ก็ข้ามทางเชือกนี่แหละ แต่น้ำมันเยอะ
โห เราเดินตรงนี้จริงเหรอ
โอ้ยว่าที่ดับแล้วอ่ะ
ใช่ใช่อ๋อตรงนี้แหละอุ้มแต่น้ำเยอะมากน้ำขึ้น มา เอาไม้มาให้เรา ครับมา
ไม่ได้
บอกเขาอ่ะไม่ไม่ควรเพราะน้ำมันขึ้นเยอะมาก มาเอาไว้ หัน
ยังไงอะขาไปมันไม่ท่วมอ่ะ
โอเค อย่างเงี้ย ถ้าใครถามบอกอ้าวเหยียบตามค่อยๆตามเรามานะ อืม
น้ำมันขึ้น
ใช่ แล้วก็มีฝรั่งที่ที่ยังไม่ออกมา
ใจเขาขึ้น